ที่พอขึ้นเชือกปั๊บใส่เลย นี่ไง เห็นไหมโอ้โหใหญ่ด้วย นะครับ Buzzbait นะครับ ฮะ โอ้ยเจ็บแม่ง ไอ้เหี้ยไอ้เค กิน เอาคันตีปลอมมาไปกิน เอาคันตีปลอมมาชะโดตาม เร็วเร็ว ชะโดตาม นี่เฮียมายืนตรงนี้เลย ยืนนี้แล้วตีขึ้นสะพานนู้น เฮียยืนตรงนี้ ตีขึ้นมุมนู้นเข้ามุมนู้นชะโดเต็มเลยชะโดแม่มันตามมาเมื่อกี้นี้มันล่มเลย ตีเกือบขึ้นสะพานน่ะ ตีให้เกือบขึ้นสะพานเฮียเนี่ยผมเนี้ย นี่แม่มันตามมาโหกี้แม่มันตามมาแบบบลุ่มเลยอ่ะ โหแม่แม่งวิ่งมาเมื่อกี้นี้โอ้ย เฮีย ไปไหนเลยเฮียเอ้ย นั่นละเฮียอยู่ตรงนั้นเลย ไม่คอก ลูกแม่งตามมาเป็นขบวน ลูกแม่งตัวเท่าไอ้นี่แล้ว ขวดเบียร์แล้ว มันยังไม่ทิ้งเลย เร็วแน่งหน่อยเฮีย ถ้าชะโดเร็วแน่งหน่อย โอ้ยเฮียเสียดายโอ้ย มันน่าจะปักเลย
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ลองกอดิกอดิกอดิ
โอเค ได้อยู่
ตรงนี้แหละ
เนี่ยเฮ้ย
นี่แหละที่หายไม่ติดด้วย
ช้าหน่อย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 
ช้านะเฮียแป๊บนึงเข้ามา
ฮะ ไม่ปลาไอ้พวกปลานิลเฮีย โหแม่มันตามมาเมื่อกี้นี้แบบ ใส่โคตรใหญ่อะ นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่มันเล่นอะไรไปแล้ว ต้องเอาคลิปให้ได้ตัวนี้ ไม่แม่ เอาเลยเฮียเดี๋ยวแม่มันออกมาเฮียเดี๋ยวแม่มันออกมาเดี๋ยวแม่มันออกมาเมื่อกี้แม่มันลอยอยู่ โอ้โหเฮียไปแล้วเฮียไปแล้ว
ลูกมัน6-7 นิ้วเองนะ
ใช่ใช่ นี่เฮียเฮียเฮีย เฮียเห็นไหมอะไร แม่มันไล่อีกแล้วอ่ะ มันอยู่ตรงนี้อ่ะเฮีย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แม่เมื่อกี้วิ่งมาจ่อเหยื่อ ไม่ยอมออก
ตีเข้าไปมันกัดนะ
กัด
แต่ลูกมันกัดอะลูกมัน6-7 นิ้วเอง
เดี๋ยวแม่มันก็ออกมาเฮีย
นั่น
เมื่อกี้แม่มันออกมาจ่อเบ็ดผมแล้วมันไม่กัด มันออกมาเจียอย่างนี้เลยจึ๊บหยุด เดี๋ยวมันก็ออกมาเฮีย ไม่ไปไหนหรอก ครับมา test buzzbait นะครับ โอ้แม่ง เฮ้ย แม่งวิ่งออกมาดูเฉย เดี๋ยว ฮะ
ตัวที่โดนตัวอะไรอ่ะก็เป็นเรือ
Spinnerbait
ใต้น้ำเหรอ
ใต้น้ำ
เจอบ้างไหมครับ
ยังเลยแถวนี้มีไหมเนี่ย
มีเป็นฝูงเลยผมเห็นทุกวัน
พูดเป็นเล่น
อุ้ยอย่าไม่ใช่ฝูงเดียวด้วยเมื่อวานนี้ก็เห็นกับฝรั่งสามฝูงเลย
ฝูงอะไร
ฝูงปลาชะโดเนี่ย
เล็กใหญ่
อย่ามันจะมีเล็กเป็นฝูงไงแม่เล็กมันก็ตอนเนี้ยเล็กของเขาอะเท่าแขนแล้วเท่าแขนผมแล้ว
เล็กไว้อ่ะ
เท่าแขนผมนี่มันจะมีแม่มันด้วยแต่ฝูงที่ผมเห็นฝูงเมื่อวานนี้มีสองตัวตัวใหญ่อะอยู่ข้างใต้สองตัว
เหรอ อ๋อผมเดินไปนู่นแป๊บนะ โอ้ย เราไม่รู้เราต้องมาดู เนี่ยหยกเหยื่อยางเนี่ยแม่ง เนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ย
มันแม่ง
หยก
นี่แล้วปากนี่ตีไม่ได้
เดี๋ยวก็แดก ได้ตีได้ เนี่ยช่อนแม่งไปเลย
ต้องหวังล้วงนี้ป่ะ
นี่แหละ
นี่เรียกมันน้อย
โทษ test ก่อน test ก่อน มีใครนอนอยู่วะ เดี๋ยวเขาดาว เปิดคลิปไปก่อนเดี๋ยวแม่แม่งมา
เดี๋ยวแม่
ปลามันไม่เคยไง
โอ้โหมันเอาไอ้นี่แบบชัดเจนเลยนะ มันเอา BuzzBait แบบชัดเจนเลยนะ
เสียงอ่ะ
ใช่ เราไม่ได้หวังลูกมันหรอก กวนตีนลูกมันไปเรื่อยๆ
เพราะแม่ที่นี่รู้สึกมันดุอยู่ เดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันอันไง นั่นไง โดนโอ้โหกูจะเอารูป <laughs>
แม่แม่งใช้อย่างโกง
คอกเล็กคอกใหญ่กว่านี่อันนี้คอกเล็กกว่า อันนู้นใหญ่แล้ว
คนละคอกนะ
คอกนู้นใหญ่เริ่มเลย
คอกนู้น
ไหนเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมแม่งมันขึ้นได้แล้ว
โอ้โห
โดนเปล่า
เปลี่ยน spinnerbait ไม่ทันไอ้เหี้ยแล้วไง
เซ็งดิเซ็งดิ เซ็งดิ
กัดที่นั่นน่ะกัดเหยื่อเลยน่ะ เซ็งเลย เซ็งเลยแล้วโอ้เหี้ยเดี๋ยวสวยสวยดึงลูกมันเข้ามาดึงลูกมันเข้ามา ดึงลูกมันเข้ามาดึงลูกมันเข้ามา ดึงลูกมันเข้ามา ถ้าลูกมันตามเดี๋ยวแม่มันก็ตาม นู่นออกไปมาหน้าแพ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  หน้าแพเรียกมันมาเรียกมันมา เรียกมันมา นี่มันกัดสองทีแล้วแม่มัน กัด สองทีเอาไม่อยู่ กัดไม่โดนปุ๊บเลย แล้วลูกมันไม่ไปไหนเลยมันหยุดเลย นี่กี้แม่มันโผล่หัวลอยเลย ไม่ใหญ่อะไร 4-5 โลได้ โผล่หัวเลยอ่ะ กัด spinnerbait กัดแบบชนลูกมันเมื่อกี้ มันไม่กัดแรงไงมันกลัวมันอยู่ในฝูงลูกนี่ไงเห็นไหม นั่นนะเห็นอ่อนไหมไหมเนี่ยดันตามเลยนะ ยังไม่โมโห แล้วมันไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวลูกมันกัดบ่อยๆมันก็อดไม่ได้ ลูกมันเจ็บมันนะ สองตัวเลย เดี๋ยวมีออกขายใจเย็น เรียกปลาได้ดีอ่ะ ใช่ มามันต้องโมโหดิ แล้วมันดึงลูกไว้ไม่ไปไหนเลยนะ โอ้โหกี้มันใส่ต๊บ มันติดลูกมันอ่ะมันก็เลยไม่กล้ากัดแรงมั้งเมื่อกี้ ตีข้างล่างไม่ได้เชือกมันขวางเลยเนี่ย เชือกมันอยู่มีอยู่เส้นนึง ที่พอขึ้นเชือกปั๊บมันใส่เลย นี่ไง เห็นไหม โอ้โหใหญ่ด้วย ไม่มี นะครับ buzzbait นะครับ สวยงาม สุดยอด น้องขอแรงถ่ายโทรศัพท์ให้หน่อยขอแรงถ่ายคลิปวิดีโอให้หน่อยได้ไหม มายืนตรงนี้เลย ขอแรงนิดนึง โอเค อะไร นะครับ วันนี้ buzzbait นะครับบึงสำราญ buzzbait หูดับ วันนี้ก็สำเร็จดูครับ ไซส์นี้เลย นะสวยงาม สวย คัน Bison S4 นะครับกับ buzzbait หูดับ ย้ำจนได้เรื่องวันนี้2ข้อ วันนี้ไซส์ สวยงามมาก เฮ้ยอย่าเพิ่ง buzzbait หูดับ โอเคฝากหน่อยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาไหมไซส์ประมาณ 7-8 โลได้นะ คือ โอ้โหหมายเด็ดหมายเด็ดเลย หมายลับนะครับ หมายลับบึงสำราญ หมายลับบึงสำราญ ไม่ได้เลย หมายลับบึงสำราญ เฮียต้องเดินบนขาเลยอ่ะ นี่มันอยู่นี่ หมายลับบึงสำราญเลยนะ โอ้โห ไปไงวะเนี่ย ไปได้อีกไหมเนี่ย หมายลับบึงสำราญเลยโอ้ยตรงนี้ตีปักสบายเลยเนี่ย นะ
สายแม่งแปดแล้วก็
มันจะยิงมาไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยชิดแม่ง ไอ้เหี้ยไอ้เค
ต่อดีต่อ
ไอ้เค
ดึงแม่งมาทางไม้เลยเดี๋ยวก็ขาด
ไอ้สัตว์กัดเฉยเลย ต่อใหม่ได้ปะ
ไม่มีท็อป
ตาย ไอ้สัตว์เอ้ยไซส์เมตรกว่า
รอ โหถ้าโดนนี่แม่งหล่อเลยอะ
Alligator อุ้ยไอ้โดนี่วะ เชี่ยโดเออ เฮ้ยไอ้โดไอ้โดโอ้ยใหญ่เว้ย เข้าอีกได้ไหมเนี่ย โอ้ยถ้าทอริโอโดนเดินนะ
เออ
แดกแน่เลยตรงเนี้ย
ต่อนะ แค่นี้ ไม่ได้
จิบน้ำจิบน้ำอยู่จิบน้ำอยู่ ไอ้สัตว์กี้ถ้าติดมานี่เป็นเรื่องเลยเนี่ย ทั้งไอ้โดทั้งไอ้เคเลยอ่ะอยู่หมดเลย เหยื่อแม่งเจ๋งจริง ผมชอบอ่ะ
มันต้องออกเหยื่อต้องออกปลาต้องออกมาดูอะ
เออยังจิบอยู่เนี่ยแม่งจิบโผล่หัวนี่เลยไอ้โด เมื่อกี้แต่กี้ไอ้เคจิบน้ำเห็นนะ กินแม่งน่าอยู่เนี่ยเลย โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไอ้ โดน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูสู้แล้วเว้ย ไอ้ยัง
ไอ้ที่ลอยๆนั่นเชือกว่ะ
เชือกเชือกเชือก เชือกลอยนั่นเชือกนะ ได้ป่าวะ เอายืนหั
ต้องอยู่บนคานอ่ะพี่
วเสาไว้ก่อน
คาน
เฮ้ยอยู่ไหนโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา
เมื่อกี้ไอ้เคแต่อันนี้ไอโดตรงเนี้ย
น่าโดนนะเนี่ยนะ
มันขึ้นแดกลูกปลาพอดีเลยอ่ะ
กัดบัตเบ็ดมันเป็นไงพี่
มันแงบเฉยๆมันตบ
เออ
มันตบ แต่ครั้นี้เราก็ก่อช้าแล้วนะเพื่อให้มันตบนะมันไปตบใบไง มันไม่ได้ตบตรงตัวเบ็ดไง โอ้ยตามโอ้ยมันขึ้นเร็ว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  เห็นนะ เนี่ยเดี๋ยวนะถีบน้ำอยู่นะ
รั่วน้ำโกง
มึง ช้าขนาดนี้เลยเอานี่ตามมาอยู่นะถีบน้ำอยู่เห็นนะ ต้องกอช้าๆเลยอ่ะแบบช้าๆมันมาแบบลอยๆมาเลยไม่ได้เหรอ เอาแบบลอยๆมาเลยอ่ะนั่นแหละนั่นแหละมันจะตบอย่างนี้แหละ ไอ้เข้แม่งชอบอย่างเงี้ย มันจะแนบเฉยๆ
โอ้โหน่าโดน
ตอนที่ออก ตอนที่ออกขวาหน่อยได้
นี่ไง
โอ้โอ้เจ็ดแม่ โอ้โหเจ็ดเหี้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยลุด ไอ้เชี่ยไปแล้ว ให้ได้1 นาทีโอ้ยเนื้อเวทนี่ เฮียเอ้ย
รูปเลยอ่ะ
ไปแล้ว ชัดใจว่าแค่นี้
ย่าช่วยชีวิตช่วยชีวิต
โอเค